สวัสดีครับผมวันนี้กับช่อง เอเนลวีซี เหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะมาเล่นแอดออนไดโนเสาร์ ผมเห็นมันอัปเดตใหม่นะอยากเล่นมานานแล้ว ผมก็จะบอกว่าไอ แมป คลิป100วัน ในโลกไดโนเสาร์มังกร คือมันหายทุกคน โคตรเสียดายว่ะ ผมก็เลยมาเล่นอันนี้ใหม่ ผมเพิ่งตื่นอ่ะ ตื่นคือแบบ เมื่อคืนผมจะลงคลิปแต่ว่าโดนพี่ด่าไปแล้ว ก็ไปเถอะ <coughs> ก็เริ่มจากตัดไม้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะลง ไม่ก็วันเนี้ยจะลงคลิปไป คลิป Developer เป็นแบบโหมด hardcore นะ ผมจะเป็นแบบไม่มีวันตายแล้วก็ แต่ผมตายไม่ได้ แบบคลิปเดียวด้วย ไม่มีหลาย EP นะ มีหลาย EP เดี๋ยวจะจบทุกคน แบบชวนคุยไม่ค่อยเก่งด้วยไง ก่อนทุกก่อนมาหนึ่ง โอเคแล้วก็ไปตรงนี้ครับ ส่วน ตอนนี้ผมมี Discord แล้วนะ ใครจะเข้าก็ ดูตรงคำอธิบายได้เลยว่า description มาดูได้เลยนะ กฎก็ไม่มีอะไรเยอะกันนะ ก็ด่ากันได้นะก็ต้องด่าในช่อง สำหรับด่า เดี๋ยวค่อยบอกกฎ โอเคผมเจออะไรวะรุ่นพอร์ทัล เล่นซอส เล่นแอปเปิล เฟอร์ชาร์ โคตรดีว่ะ ตาย ชิบหายกับชิบหาย ลาวา ตายแล้ว นี่ผมก็เล่นในคอมนะตอนนี้ผมเล่นจนชินแล้ว คือ แอดออนไดโนเสาร์มันอัปเดต นานแล้วนะ แต่ว่าผมเลิกเล่น Minecraft ไปไงตอนนั้น ผมโคตรเบื่อแล้วก็แบบบวกกับมีสอบด้วย ใครที่อ่านหนังสือสอบแล้วก็บอกผมด้วยนะ <coughs> นี่ถูก EP นี้เป็น EP แรกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นถึง100วัน ไปหนึ่ง เอ้ยโชว์วันด้วย นี่ โชว์พอดี นี่ โชว์ location ด้วย ได้เลยเนี่ยก็ดี เดี๋ยวทุบไป เย้โคตรเยอะ ทุบเลยนะ ลงน้ำ หนีก่อน โคตรน่ากลัว เจอโมซาซอก็หนี อะไรวะน่ะ อ๋อสัตว์กินพืชไปทำร้าย โอเค แล้วทุกคน ไม่ได้วะ ทุบ นี่เห็นโคตรเยอะมาหนึ่ง ประมาณ9ก้อนแล้วกัน นี่ผมเป็นอะไรไม่รู้ชอบกดคลิกขวา อุ้ยกด โอเค ของโคตรดี ไป สำรวจกันต่อ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน นี่ เล่นแบบชิวๆเลยนะ อุ้ย โอ้ นี่บินได้นะคืออัปเดตเยอะมากเลยเดี๋ยวอ่าน ดูต่อเดี๋ยว เฮ้ย อะไรวะน่ะ add-on bug เหรอ ไม่เป็นไรอ่านแค่นี้ทุกคน วันนี้ก็รู้หมดแล้ว อ๋อ ปืนยิงอะ เฮลิคอปเตอร์ ดีดี ต้อง มีเรื่องเหรอ ไม่เป็นไรวะเนี่ย ไม่สนใจแล้ว อุ้ย add-on ไอ้แค่ซับทุกคนอย่าลืมไปโหลดกันนะไปซื้อนะ1,690 mini coin ทุกคนโคตรถูก นะ เช็ค ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลยทุกคน ที่ที่ปลอดภัยคือที่ที่อันตรายเออ ตัวแล้ววะเนี่ย อ๋อตัวอะไรวะ อู้ตัวใหม่เหรอ เยส โคตรดีอ่ะ มันปิดโต ตัวแล้ววะ ไอเซราท็อป นั่นไงเยอะ ตายแน่กู คิปเปอร์ เดินไปเดิน หนีหนีรีบหนีอุ้ย วิ่งไม่ได้ทุกคน มาแล้ววิ่งไม่ได้ หวังว่าไม่มีดรา เชี่ยว่ายน้ำมึงมาเหรอวะ ไปรีบหนีรีบหนีทุกคนรีบหนี ยังไม่ได้อาบน้ำเลย อะไรวะน่ะ วิ เหมือนรุนพอร์ทัลอ่ะ แต่มีภูเขาบัง พกดาบไปดีกว่า เชี่ย ทีเล็กวะน่ะ ทีเล็กว่ะเออ โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลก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  จะได้ทีเล็กก็ได้เนื้อไดโนเสาร์เว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้ากู ฟู เชี่ย หนึ่ง สี่เก้า คนครับ ขออนุญาต โกง นะ ผมดมโคตรไก่ขออนุญาตนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ มึงตายอีก มาดิกูเยอะแบบ PUBG มาดิ มาดิ มาดิตีกู ฆ่ากูให้ตายเถอะ เดี๋ยวก็จะเช้าแล้ว หนีก่อนหนีก่อน อันนี้คือตัวใหม่วะเนี่ย ตัวใหม่ตัวใหม่ โคตรเท่ แล้วมันไม่ตีกลับแล้วทุกคนเป็นมิตรนะทุกคน นี่ จริงด้วย ขออนุญาตนะ449 เก็บคน อุ้ยเหี้ย มันไม่เช้าเหรอมันเป็น midnight เหรอ วะ midnight อยู่เลยอะ ขุดทรายก่อนจะไปทำเครื่องจับไดโนเสาร์ โอเค ตรงนี้ปลอดภัยแล้วไม่มีตัวอะไรนะ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ 449 อะไรวะเนี่ย วะเนี่ย มันจะระเบิดเลยวะ จอก ชิบหายแล้วชิบหาย ลงหนีลงน้ำขมุย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดูฟลามิงโก้ เอ๊ะดูฟลามิงโก้อะ โคตรตึงอ้าวฟลามิงโก้มันลากขึ้นมือแล้ว โคตรโหดอ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูท่าว่ายน้ำนะ ดูโคตรเท่อะ ไม่ใช่ไอ้สตัฟ ดูทุกคนเท่อะไม่ว่ายนะ ไป แต่ท่าเดินก็ดีอยู่นะทุกคนเหี้ย มันจะระเบิดอะไรนักหนา ถามจริง สับสนว่ะ โอเคไป let's go เหี้ย โอ้ย อยากได้เนื้อไดโนเสาร์อะ ตัว ไม่ยุ่งกับจระเข้นะคนมันขึ้นหนักมันขึ้นบกได้นะเว้ย โคตรน่ากลัวตัวอะไรวะ ไข่พ่อมัน เชี่ยมันขึ้นบกมาเลยวะโอ้โหไอ้เคเอ้ย สัตว์ หนีเดี๋ยวทุกคนหนีหนีเลย โห หายไววอนะทุกคน โคตรน่ากลัว ตี เรื่องหนาวะ ตัวอะไรวะ อู้นี่นี่นี่ สัตว์เยอะจังวะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ จะตีเลยหนาวะฮะ นั่นคืออะไรวะแสง รูนพอร์ทัลอุ้ยเหี้ย ไปละซอมบี้มา ไปให้ผมเล่นโปรเจกต์ วอล์กเกอร์ก็บอกผมได้นะเป็นแอดออนซอมบี้นะอุ้ยเหี้ย เชี่ยสัตว์ โอ้ แม่ง ไม่ไหวอะ เฮ้ย ตีเรื่องหนาววะ วิ่งไวมาก ว่าเลยเฮ้ย แม่งกัดไม่เลิก ไหวแล้ว เปิดกอจริงนะ เหี้ย ฆ่ากูนัก เหรอ มาละ เอ๊ะฝนตกเหี้ยเอ้ยซอมบี้มันยังมีชีวิตดิ พ่อคนแม่เลย นะ ตัวค่ายตัวที่แบบไม่ค่อยโจมตีใครนะ เอาเนื้อไดโนเสาร์เว้ย อุ้ย ดับ ระเบิด เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอาไปเทมพวกไดโนเสาร์อย่างเงี้ย ก็ดี กี้เจอทีเล็กนะเว้ยแต่ว่า หายไป ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้พวกทีเล็กมันจะแบบเกิดตรงที่ที่ราบๆอ่ะ เออ เป็นชาร์จอุ้ย Fire Protection ดีนะ โดนลาวาก็ไม่ตายในทันที จริงนะทุกคนถ้าเกิดอยากให้ผมเล่น add-on อีอะไรวะ จริงทุกคนถ้าเกิดให้ผมเล่น add-on อะไรก็บอกผมได้นะ ผมมี add-on โคตรเยอะทุกคน ผมพูดจริงนะ เล่นหมาคอนะเว้ย แต่มีครั้งที่3นะ อี เขา มาเลยนิดนึง นอนไปเถอะอีสัส โอ้อะไรวะมันเป็นเล้งหนา ก็เลยจากสังคม ถามจริง เดี๋ยว มันจะโอ้อะไรวะ มันก็จะสังคม ถามจริง โอ้ยสวยอ่ะ คุณ ซาโซ อ่ะ สวยนะ ไม่ถึงที่ไอ้เคเนี่ย อัปเดตที่แล้วคือไอ้เคมัน จะนอนกลางคืนนะแต่ตอนนี้มันไม่นอนกลางคืนแล้วอะ เออร้อยมันฆ่ากันเออกูก็รอเอาเนื้อ เออปล่อยชิวอะฟาร์ม ฟรีฟาร์ม โอลิชนะซาซอปะ โอ้โห กัดโคตรแรง พ่อมันกัดเนี่ย พ่อมัน ไม่มีเลยวะ อ้าวไอ้เหี้ยตีฟรี ตีฟรีโอ้ my god bro ฟรีแท็ก เรียบร้อย เนื้อโคตรน้อยอ่ะ เนื้อโคตรน้อยจริงๆอยากให้คลิปนี้ฟรีนะผมไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแหละ คลิปนี้อาจจะฟรีก็ได้ อุ้ยมันแหลกมากเลย เออ อย่าไม่เอา เอ้ยเอา ไม่เป็นไรผมไม่หัวร้อน อย่าให้มีครั้งที่สี่นะอย่าให้มีครั้งที่สี่ดู ครั้งที่สี่ นี่เออเดี๋ยวของ อุ้ยแหลกแหลกโอ้โหโคตรแหลกโคตรแหลกแหลกมากแหลกมาก ต้องหาทีเล็กให้เจอ อุ้ยอันนี้ไบโอมแล้ววะ จำไม่ได้ละไบโอม jungle ป่ะเออไบโอม jungle นะทุกคน ไม่ต้องอยู่ทุกตัวเลยเหรอวะ กูเป็นตัวปีเตอร์แรปเปอร์ ไม่ค่อยตีคน แม่งแต่ส่วนมากแม่งโหดจริง แล้วเนี่ย ไทรเซราทอปไทรเซราทอปบอกว่าอ๋อโอ้อะ ลง ดิ่งเลยไปหา ของ นี่ได้หินมา ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกด ติดตามกดไลค์ด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ผมก็จะลงคลิปรัวๆเลย ยอดวิวนี้ถ้ายอดวิวคลิปนี้สัก200-300ผมจะลง ดีเวลเลอร์เลย ผมจะลงตอน5 ทุ่มด้วยอะ ผมปิดไฟเล่นด้วยอะ มืดเกิน เงียบไปละ ชิปละ อุ้ยโคตรสวย อะไรวะ คือเหี้ยเคลบอล อุ้ย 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 ไป อุ้ย เมา อุ้ย โอ้ยเป็นไรวะ เหี้ยแหลกเลยทุกคนเมื่อกี้เฮ้ย แหลกขนาดนั้นวะ แหลกแบบโคตรเวอร์ ไม่ได้เหี้ยอันนี้คืออะไรวะ โอ้โหเหี้ยโหยสัตว์จอก แม่ง อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย โคตรเยอะ ใจรัวๆน้อง ไปเรื่อยๆ มีไดโนเสาร์เป็นถ้ำด้วยวะ มีด้วยวะ นี่ Amazing จัด ลาวา นี่เป็นทุ่งหญ้าหมดเลยวะ มอสเต็มหมดเลย ขึ้นตามน้ำไป โคตรมืดอ่ะ อุ้ย แร่เรืองแสง เออว่าต้อง เออ เรดสโตนมันหา มันสำคัญมากเลย เดี๋ยวนะ เหี้ยกล้องบังว่ะ คืออันนี้ผมแบบ เอาวิดีโอเปิดกล้องนะทุกคน คือผมเพิ่งแบบได้วิธีการเปิดกล้องนะ โอ้ย กูจะค้าอะไรมาเยอะขนาดนี้วะ ขับแบ็คแพคดีกว่าวะทุกคน นะ เหี้ยแหละชิบหาย ไอ้เราไม่ชอบบั๊กนะทุกคน แบบใส่ของในเป้แล้วมันของหายหมดเลย เออ แต่ผมว่าครั้งนี้น่าจะไม่เนี่ยนะ น่าจะไม่มีรอบที่สองนะ เออ เฮ้ย ผมไม่ได้ว่าเกมบั๊กเหรอวะ งั้นทุกคนผมรีเกมนิดนึงนะทุกคน อุ้ย 27 นาทีแล้ว โอเคทุกคน สำหรับวันนี้นะ เพียงเท่านี้ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยว EP 2 ผมลงวันนี้ก็ได้นะ ไม่ก็ลงพรุ่งนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อนนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ลิงก์ดิสคอร์ดนะ อยู่ที่คำอธิบาย description นะทุกคน สำหรับวันนี้นะ บ๊ายบาย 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 นะฮะ ก่อนที่จะไปไหนนะ อย่าลืมมากดติดตามผมก่อนนะ อ่ะ อย่างแรกนะ กดปุ่มนี้ อ่ะ กดติดตาม ทีนี้ก็กดกระดิ่งด้วยนะ กดปุ๊บ ปั๊บ กดทั้งหมดนะทุกคน การแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็จะได้แบบ ถ้าเกิดผมลงคลิปมันก็จะแจ้งเตือนทุกคนนะฮะ แล้วก็แบบเวลาดูคลิปอะไรจบอ่ะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะทุกคน สำหรับวันนี้นะฮะ บ๊ายบายครับ ขอให้มีวันที่ดี Have a good day.